สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน วันนี้เป็นวันที่ แปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แฟนคลับที่รักคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจนะคะทุกๆคนก็ต้องการกำลังใจกันทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาวดำหรือแฟนคลับนะคะ เราก็ไขว่คว้าหากำลังใจกันเพื่อ อาจจะได้มีชีวิต ชีวาต่อสู้กับ บนต่อสู้กับ ต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ แฟนคลับที่รักคะเมื่อคืนนี้ สาวดำฝันแปลกๆนะคะ ซึ่ง ตอนตอนตอนแรกอะสาวดำก็ไม่คิดนะคะไม่ไม่คิดว่า จะเอามาเล่าให้แฟนคลับฟังหรอกนะคะ แต่สาวดำเนี่ยถ้าฝันอะไรที่สาวดำจำได้อะ มันมันมักจะเป็น เป็นตามฝัน แต่ถ้าฝันฝันแล้วพอตื่นขึ้นมาปุ๊บ รู้ว่าตัวเองฝันแต่ นึกไม่ออกเลยนั่นน่ะ ก็ มักมักจะไม่ ไม่แม่นยำหรือมักจะไม่ เอ่อไม่เป็นไปตามนั้นนะคะแบบกับว่า ถ้าสมมุติว่าฝันแล้วตื่นมาจำได้ คือมันจะจำได้เลยจำได้ตื่นขึ้นมาอาบน้ำจะไปไหนมาไหนก็ยังจำได้ นั่นแหละค่ะนานๆถึงจะเป็นแบบนี้ นะคะ ความฝันของสาวดำพารวยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้แฟนคลับฟังนะคะ สาวดำพารวยฝันฝันว่า ไม่รู้ว่าไปไม่รู้ว่าไปไหนนะคะ รู้ไปไหนใส่กางเกง สามส่วน มีมีมีกระเป๋าข้างๆเนี่ย ด้านด้านขวาเนี่ยเป็นกระเป๋าที่ กระเป๋าสำหรับใส่ ใส่ ของกระจุกกระจิกกระเป๋ากางเกงอะจ๊ะ แต่ทีนี้ สาวนั้นก็ฝันฝันว่า เดินตามถนนเนี่ยไม่รู้เดินไปไปทางไหนที่ไหน ก็มันจะมีอีกมันจะมีอีกเอ่อ มันจะมีคล้ายๆกับสาวดำเดินไป ตาม ตามถนนแล้วก็ ก็จะไปมี น้ำน้ำที่มันขวางหน้าอยู่นะคะสาวดำก็เดินลุยไป เดินลุยไป ก็ก็ลุยเดินลุยกันไปหลายคนพอไปถึงหนองน้ำแล้วมีคนหลายคนเลยค่ะ มีคนหลายคนเลย แล้วก็ไปฝัน ว่าเออเดินลุยลุยน้ำไปพอเดินลุยน้ำขึ้นไป มันก็จะมีปลิงอ่ะมีปลิงอ่ะค่ะเกาะ เกาะเกาะขาสาวดำแต่ว่ามันไปเกาะ ในไอ้ ตรงตรงกางเกงสามส่วนน่ะนะคะ แล้วในความรู้สึกว่าปลิงนี่ตัวใหญ่มากโอ้ยตัวใหญ่มากท่านผู้ชม ตัวใหญ่จริงๆค่ะแล้วก็มันไปมันไป ไปไปเกาะอยู่ตรงขาขาสาวดำ ที่เลยหัวเข่ามานิดนึงแต่ว่ากางเกงกางเกงที่ใส่เนี่ยมันคือมันเป็นกางเกงสามส่วนมันมันจะคุมหัวเข่านิดนึงค่ะการเป็นกางเกงแบบนั้นที่สาวดำชอบใส่เวลาอยู่บ้าน แล้วทีเนี้ยในความรู้สึกสาวดำรู้เลยว่าเป็นปลิงปลิงเกาะอยู่ด้านขาอยู่ขาด้านขวามือเนี่ย เกาะแน่นเลยสาวดำก็กลัวตกใจก็เดินไปเดินไปแต่ใจก็เต้นตุบตุบตุบกลัวปลิงคือสาวดำจะกลัวมาก แล้วก็ ไม่รู้จะไปไปให้ใครคันจะวิ่ง จะวิ่งจะร้องจะวิ่งก็อายคนเพราะว่ามันคนหลายคนอยู่ในฝันนะจ๊ะ เสร็จแล้วสาวดำก็ เอ่อ ตั้งสติตั้งสติก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ พอไปขึ้นไปถึงประมาณถนนอีก ก็ก็มีอ่า ก็มีผู้ชายผู้ชายเดินมากันเยอะแยะ แล้วก็เขาก็จับกลุ่มเขาเดินไปเขาก็คุยกันนะจ๊ะเขาคุยกัน เขาคุยกันเรื่องหวย คุยกันว่าหวยออกอะไรใครชอบเลขอะไรเงี้ยสาวดำก็ว่า ในใจว่าจะบอกให้เขาน่ะเอาเอาปลิงที่เกาะอยู่ขาเนี่ยออก นะคะแต่ด้วยความที่ เขามีแต่ผู้ชาย ก็ไม่กล้าไม่กล้าที่จะบอกเขาตัวเองก็ตัวเองก็ ใจ ทั้งกลัว ทั้งกลัวทั้งอายไม่รู้จะทำยังไงดีในฝันนะจ๊ะ ไอ้เจ้าปลิงนี่ก็ยังเกาะอยู่ที่ขานะคะ แต่สาวดำไม่ได้เห็นตัวปลิงนะคะแต่ว่ารู้เลยว่าเป็นปลิงปลิงเกาะแล้วไม่เกิดมาก็ไม่เคยฝันว่าปลิงตัวใหญ่ขนาดนี้ ที่เกาะขาเนี่ย อ่ามันมันเท่ากับ มันมันใหญ่ มันใหญ่เท่ากับแขนเด็กที่คลอดมาใหม่ๆอ่ะจ้ะ มันดูดกินเลือดของสาวดำเนี่ยแล้วสาวดำจะมีความรู้สึกรู้เลยว่ามันตุงตุงออกมาตรงที่มันตุงออกมามันก็ไปตรงกับกระเอกระเป๋ากางเกงของกระเป๋ากางเกงอ่ะตุงกับกระเป๋ากางเกงอ่ะตุงออกมา มันก็นูนออกมาสาวดำก็กลัวกลัวทีนี้ผู้ชายพวกนั้นก็ก็เดินคุยกันไป คุยกันก็คุยเรื่องหวย อ่าได้ยินชัดเจนค่ะเขาก็บอกว่า อ่าอีกคนอีกคนชอบแปดห้าในในในคนพวกผู้ชายที่กลุ่มเขาเดินไปจ้ะ ทีนี้อีกคนนึงก็บอก อ่า เอ๊ะแต่ว่าเราก็ชอบแปดห้านะที่เขาคุยกันผู้ชายคุยกัน คนนึงบอกโอ้ย ไม่ ไม่ใช่หรอกมันจะเป็นแปดห้าไม่ได้ เป็นแปดห้าไม่ได้หรอกมันจะต้องเป็น หกเก้า อ้าวสาวดำก็เลยเอาทำไมชอบไม่เหมือนกันอีกคนหนึ่งชอบแปดห้าคนหนึ่งชอบหกเก้าสาวดำก็ด้วยความที่ว่ารีบเดินไปหาเขาเลยคือกะตั้งใจจะไปบอกเขาเนี่ยว่าให้เอาปิงออกจากขาให้ด้วย สาวดำก็ไม่กล้าพูดไปถึงเขาสาวดำสาวดำไปพูดเฉยเลย หวยมันออกสี่ห้านะคะ พูดแบบเนี้ยพูดกับเขาแบบเนี้ย แล้วก็หันหน้ามามองสาวดำพอหันหน้ามามองสาวดำสาวดำก็ตกใจตื่นพอดีค่ะสรุปแล้วปิงที่เกาะอยู่ขาเนี่ย นะคะมันก็ยังอยู่ที่ขาสาวดำอยู่ปิงอ่ะ ปิงยังเกาะอยู่ที่ขาสาวดำอยู่นะคะโอ้สาวดำก็ตื่นขึ้นมา อ่าไปเก็บปัดกวาดหน้าบ้านหลังบ้านเสร็จปัดกวาดบ้านเสร็จก็เลยมาเอ๊ะ เราจะเล่าให้แฟนคลับดีหรือเปล่าเนาะสาวดำก็คิดนะคะ แต่จะให้ตีเป็นหวยแล้วตีไม่ถูกนะคะ ตีไม่ถูก สาวดำว่า <laughs> เขาบอกว่า อีกคนนึงบอกว่าชอบแปดห้าอีกคนนึงบอกโอ้ยมัน ไม่นั่นหรอกมันจะออกหกเก้า พอสาวดำก็ ปีไปหาเขาเลยไปคุยกับเขาบอกว่า หวยมันออกสี่ห้า พอพูดเสร็จผู้ชายกลุ่มนั้นเขาก็หันหน้ามามองหันหน้ามาปุ๊บสาวดำก็ตกใจตื่นเลย นะคะ สรุปแล้วปิงที่เกาะอยู่ขาเนี่ยก็ไม่มีคนเอาออกให้ก็ยังเกาะอยู่ที่ขาจนตื่นตกใจเดี๋ยวนี้ก็ยังกลัวอยู่กันยังเพราะว่ามันเป็นภาพติดตาติดตาสาวดำอยู่เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยสาวดำก็ไม่เคยฝันว่าปิงมากัด อ่าตัวใหญ่ขนาดนี้เคยฝันหลายครั้งแต่สมัย สมัยนานมาแล้วล่ะสมัยนั้นนะนานๆสาวดำถึงจะฝันถึงเรื่องปิงสักครั้งหนึ่ง ก็เพราะว่าแต่ว่าไม่เคยตัวใหญ่ขนาดนี้ที่ว่ามากัดสาวสาวดำเนี่ย กัดเลยหัวเข่ามาอยู่ระหว่างตรงกลางๆขา ขาใหญ่เนี่ยแต่ทีนี้มันไปตรงกับกระเป๋ากางเกงพอดีค่ะก็เลยมาเล่าสู่แฟนคลับฟังนะคะ ทีนี้ ก็ไหนล่ะแม่ แม่ส่งอันนี้มานะคะ ทีนี้สาวดำเนี่ย เมื่อวานนี้สาวดำอ่าไลน์ไปหาแม่ แม่ก็ส่งหลักฐานมาเพราะว่าในไลน์สาวดำเนี่ยมันเยอะมากสาวดำไม่รู้ว่าจะหา แบบไหนแม่บอก แม่ก็ส่งคำพูดมาด้วยแล้วแม่ก็ส่งหลักฐานมาด้วยว่า คือสาวดำเนี่ยคิดว่านึกในใจนึกว่าแม่น่ะทำใหม่ นึกว่าแม่ทำใหม่ไอ้ที่หวยใหญ่ที่ส่งมาสาวดำก็เลย อ่า จิ้มอ่าโทรศัพท์พูดไปแบบพูดไป เขาบอกว่าท่านเลยบอกว่าไม่ใช่คุณไม่ใช่แม่ทำใหม่นะลูก แม่ก็เอาเดี๋ยวเดี๋ยวฟังท่านพูดดีกว่านะคะ อ๋อสาวดำก็เลยอ๋อความคิดสาวดำนึกว่าท่านทำใหม่ไม่ใช่นะคะท่านทำไว้ตั้งแต่นู่นแหละตั้งแต่เดือนมีนานะ นะคะเดี๋ยวสาวดำให้ฟังนะคะท่าน เนี่ยท่านส่งส่งสูตรมาด้วยส่งสูตรมา แล้วสาวดำก็ไปไล่ดูในในหน้าไลน์ของสาวดำเนี่ย อ๋อจริงๆด้วยแม่ท่านส่งมาพร้อมทั้งสูตร มาให้สาวดำฝึกหัดเนี่ยท่านจะส่งมาทุกทุกอันจ้ะ อ่าสาวดำไล่มานะคะเนี่ยนี่หลักฐานชัดเจนนะคะ
นี่แหละสูตรหวยใหญ่ วันที่สิบหกมีนา
อ่านะคะ คือสูตรหวยใหญ่ท่านส่งมาให้ <laughs> ตั้งมันนานน่ะนะคะ มันเป็นจะสองเดือนแล้วสาวดำก็ลืม แล้วแต่แม่แต่สาวดำทักแม่ไปแม่ท่านก็ส่งหลักฐานมาให้ว่า แม่ไม่ได้ทำใหม่ คือหวยเนี่ย แม่เอาของเดือนมีนาเนี่ย มาทำแต่จะตั้งตัวไหนตัวไหนท่านก็บอกหมดส่งส่งหลักฐานมาให้ด้วย
ที่เราจะเอามาซื้อวันที่สิบหกพฤษภา
อ่า
อันนี้เอาฟันธงเลย หนึ่ง เจ็ดสี่ บนคือบน ล่างคือล่าง
จ้ะนี่คือเสียงแม่ยืนยันมาชัดเจนนะคะ แล้วท่านก็ส่งหลักฐานมาให้ ว่าเนี่ยที่แม่ส่งมาให้ลูกฝึกหัดทำน่ะทุกทุกอันเลยท่านจะส่งมาให้ นะคะ เนี่ยส่งหลักฐานมาให้ แล้วท่านก็ยืนยันว่าเนี่ยแม่ทำไว้ตั้งแต่วันที่เท่านั้นเท่านั้นแม่ บอกมาชัดเจนนะคะ
ไม่ต้องสงสัยอะไรอีกแล้ว
<laughs>
ตัวนี้แหละลูกชุดนี้แหละ
สาว สาวดำสงสัยไง สาวดำก็เลยกดพูดไปว่าแม่ อันนี้แม่ทำใหม่ใช่ไหมเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย แม่บอกแม่ไม่ได้ทำใหม่ <laughs> แม่ส่งหลักฐานมาให้ตั้งแต่เมื่อคืน <laughs>
เลขมันก็ชุดเดิมมาลูก
อ้าวบ่ได้โทรมาอีกเนาะ ฮัลโหลจ้า
หมดเลยเหรอพี่สาวดำ
จ้า
เอ่อจากจากสุขุมาเจ้าค่ะอันที่พี่สาวดำอันที่มันเป็นสีเหรอค่ะ
จ้า เอาครีมมันก็เป็นสี ครีมทาหน้าก็เป็นสีเหลืองหน่อยๆอ่ะจ้าสีไข่อ่ะจ้า
โอ้ที่ที่ส่งมาของของ
อันนี้
ชุดวันที่สิบหกมีนาน่ะ ก็เอามาทำหวยออกรางวัลที่หนึ่ง ทั้งทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็หลักร้อยรางวัลที่ห้า แล้วก็
ฮัลโหลเดี๋ยวสาวดำโทรกลับนะคะ อัดคลิปอยู่นะคะ เดี๋ยวโทรกลับจ้า
ก็เอามาทำเป็นสูตร วันที่สิบหก พฤษภา
จ้า
ตัวเดิมลูกตัวเดิม
จ้าแฟนคลับที่รักก็เป็นหลักฐานชัดเจนนะคะ สาวดำที่ไหนได้ สาวดำลืมหลงลืมเองนะคะ แม่ส่งมามีหลักฐานชัดเจนแล้วแม่ก็บอกว่าให้ไล่ไปดู หน้าของสาวดำน่ะ ว่าแม่ส่งมาให้เป็นเลขอะไร นะคะ <laughs> นะคะ โอ้ยสาวดำจ้ะ แม่ท่านอันนี้ชัดเจนนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ อ่าแม่มีหลักฐานชัดเจน อ่าสรุปแล้วเนี่ยสาวดำก็นึกว่าแม่ทำใหม่ ก็เลย ถามแม่ไม่ใช่นะคะ นั่นแหละค่ะไหนล่ะไหนเดี๋ยวนะหาก่อนนะคะ โอ้ยสาวดำก็ลบทิ้งเอาแต่เอาแต่เฉพาะที่ท่านให้สูตรไว้ไง <laughs> เรื่องของเรื่องอะ <laughs> อ๋อนะคะแฟนคลับเนี่ยนะสาวดำหาแป๊บนึงนะคะ อืม นี่ละโอ้ยเยอะมากสาวดำ ไม่ได้ลบออกนะคะเพราะว่าที่สาวดำเอาไว้ก็คือเป็นสูตร เนี่ยนะคะ สาวดำมันนึกว่าท่านทำใหม่ แม่ฟันธงมาที่หกสี่เจ็ด นะคะ หนึ่ง สี่เจ็ด สี่สามห้า หนึ่งเจ็ดสามนะคะ สองตัวก็จะมีสี่เจ็ดเจ็ดสี่สามห้าห้าสาม เจ็ดสามสามเจ็ดล่างก็จะมีหกห้าห้าหกศูนย์สามสามศูนย์ สองห้าห้าสองนะคะแม่บอกล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะคะ เนี่ยที่แม่ไล่ทำมาเนี่ยนะคะ อ่าบอกสรุปแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ท่านทำใหม่นะคะ ท่านทำแล้วมันก็ได้อันเก่าเพราะท่านก็เอาเลขจากที่ออกงวดที่อะไรห้าศูนย์สามสี่สี่หก นะคะมาทำเหมือนเดิมนะคะ ก็มีหลักฐานชัดเจนนะคะของแม่นะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็น งวดวันที่หนึ่งเมษา อันนี้ก็งวด วันที่สิบหกพฤษภานะคะเนี่ยท่านเอามาทำแล้วเนี่ยมันได้แบบนี้นะคะ <laughs> ค่ะขอทุกๆท่านโชคดีนะคะแฟนคลับที่รักจ๋า นะคะ ที่รักจ๋าเรามาสัญญากันใหม่ ไม่เคยจะคิดนอกใจมาสิมาใหม่อย่าใจน้อยเลย อืม โอ้ย ลูก แม่ท่านส่งมาส่งมาให้แล้วนะคะชัดเจนนะคะแฟนคลับที่รักทุกท่าน โอเคไปไปลูกไป แฟนคลับจะออกไปนานะคะ ไปจ้างเขาทำความสะอาดรอบศาลของปู่องค์อาจย่าดอกไม้ ไปจ้างเขาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้เขาลงมือทำหรือยังสาวดำจะไปดูก่อนนะคะ อืมไป ไปโตโต้ลูกไปลูก โตครับ